เฮียแมวรอหอยนะคะเฮียแมวอยากกินหอยสด
อย่ามัวทายเขาเดินกัน
ก็ให้เขาเดินไปสิ พ่อยืนรอหอย
ยังไม่ได้สั่ง
มา
น่าพ่อเรียกแล้วเนี่ย แม่ไม่กินแล้ว
น่ะ
แม่ไม่กินแล้ว ไม่ได้
สั่งดิ
เร็วๆแม่บอกคนดังเขารออยู่เร็วๆคนไหนเล่า ฮะ
คนดังเขารออยู่แมวบอก
คนไหนเขาดังคนไหนชี้สิ สั่งมาเอากุ้งเปล่า หอยหมด
อะไร
ฮะ อ้าว หนึ่งบาท หนึ่งบาทอ่ะนะไม่ใช่สามบาท
ไปต่อแถวดิ อยากกินหอย
ไม่กินใช่ไหม
กินเนี่ย
ไปสั่งมาเลยหนึ่งชุด
ใครกิน
หมิง
หนูกินไม่เป็น
คนเยอะมากคิวยาวมาก
มิง ฮะ เจ๊แขก ไหนเจ๊แขกตัวเป็นๆเปล่า ใช่เด้อ เอามันอยู่ในป้าย